สวัสดีค่ะ มาเจอกัน Ep สอง เกี่ยวกับเรื่องการทำก้านดอกไม้นะคะ จากที่ อี พี แรกที่โอ อี พี แรกที่โอแนะนำไปนะคะ ก็จะเป็นการ ทำอยู่สอง step ก็คือ step แรก พันด้วย กระดาษกาวย่น step ที่สองก็คือ พันด้วยทิชชู่เพื่อให้ความอ้วนใช่ไหมคะแต่ทีนี้ ก็เราลดการไม่ต้องใช้ทิชชู่ก็ได้นะคะ โดยการใช้แค่กระดาษกาวย่นนะคะ ก็จะได้ความไวและเนียนด้วยนะคะ แต่ว่าความอ้วนเราก็มาปรับตาม ความหนาของดินนั่นเองนะคะ นี่ ก็จะได้ก้านแบบนี้นะคะ คือเราจะเอาลวดก้านใหญ่ๆทำไมเราต้องมา ดี ไอ วาย เองก็เพราะว่าเราต้องการเอ่อลวดเส้นใหญ่แข็งแรงใช่ไหมคะ เราก็เลยจะต้อง ทำเองเพราะว่าหาซื้อไม่ได้ไม่ได้ดังใจ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยที่โอซื้อมาเนี่ยก็สี่มิลใช่ไหมคะ ตามที่เคยกล่าวให้ฟังแล้ว นะ อันนี้คือ แบบใส่ ทิชชู่นะคะ ที่ทำให้ดู อี พี แรกนี่คือ ตัวที่ทำนะคะ แบบไม่ต้องใส่ทิชชู่ นะคะ อ่า นี่ ก็จะผอมลงหน่อยนึงนะคะ แต่ก็ว่าก็โอเคก็สวยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะได้ความรวดเร็วแล้วง่ายกว่านะคะ แล้วไม่ยุ่งยาก มาดูกันนะคะ ว่าโอ้ทำอย่างไร ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้คือใส่ทิชชู่ก็จะอ้วนขึ้นนะคะ ถ้าไม่ใส่ก็จะผอมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการอ้วนมากก็ไม่ต้องใส่ทิชชู่นั่นเองเนาะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวเอา เอาหลบตากก่อน นะคะ หาถ้ามันหมาดแล้วนะคะ ก็หาที่ตากง่ายๆโอก็จะใช้ที่ตากด้วยโฟม โฟมเป็นร่องแบบนี้นะคะ วางตากแยกกัน มันจะได้ไม่กิ้ง แล้วก็ข้างล่างมันก็ไม่แบนนะคะ แบบนี้ นะคะ นี่ตากไว้ นะคะ ก็จะไปตากละ อ่า ตัวนี้ก็ไปตาก เราไม่ต้องไปเสียบตั้งแบบนี้ ถ้าเรามีที่ที่วางตากลักษณะเดียวกันกับที่โอใช้เนี่ยนะคะ มันก็จะง่าย คือเราทำอย่างไรนะคะ แน่นอนเราจะต้องมีกระดาษกาว ลวด แล้วก็ดินปั้น นะคะ เราก็จะพันกระดาษกาวแบบนี้นะคะ ถ้าถ้าดูมุมนี้ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นเนาะ อ่ะ อี พี หนึ่งจะไม่ชัดเจน แต่ อี พี นี้ชัดเจน นะคะ แล้วก็วางแบบนี้ จะเหลือไว้หน่อย หัวหัวท้าย <coughs> ก็พันลงไปเลย พันลงไป แบบนี้จะไว แล้วก็บิดเหมือนเดิมนะคะ บิดให้แน่น แบบนี้ บิดให้แน่น นะคะ ให้กระดาษกาวย่นเนี่ยมัน แน่นแล้วก็ จับตัว ลวดได้แน่นขึ้นนะคะ นั่นเอง นี่ปึ๊บเสร็จแล้วนะคะ ไงต่ออ่ะเราพักนี่ไว้เสร็จแล้วเราก็เอาดินปั้นมาสวัสดีจ้าลุย แล้วก็ดินปั้นมานะคะ อ่า ดูการว่าเราจะทำไง ดินปั้น ก็ล้วงดินปั้นมาลักษณะนี้แล้วเราก็ไปใช้ใส่ในเครื่องรีดคราวนี้โอใช้อ่ารีดระดับเบอร์เบอร์หกนะคะ รีดระดับเบอร์หก นี่ไม่ต้องก้อนใหญ่มากนะ เราค่อยๆพันไปยาวมากมันจะล้นแผ่นโฟมนี้มันจะทำยากอ่ะ แค่นี้พอแล้วก็ขึง ประมาณหนึ่งนิ้วสองนิ้ว สามนิ้วให้ยาวประมาณนี้อ่ะ แล้วก็ไปรีด นะคะ นี่มันก็จะได้ยาว เท่านี้ เออแล้วทำไงต่อนี่ดูนะคะ ว้าว แล้วก็แปะแนบลงไปเลย แบบนี้นะคะปึ๊บ แล้วก็พันลงไปเลยยืดด้วยนะคะทำการยืดด้วย แบบนี้ พันไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคลึงอีกทีหนึ่ง เราต้องทำให้เร็วเพราะว่าถ้าดินมันแห้งแล้วคือหมาดมากๆอ่ะมันจะ ไม่อยู่ ไม่ติด ไม่ติดกาวย่นนั่นเอง นะคะ แบบนี้ เนาะ กำหน่อยกำหน่อย นี่นะคะแล้วก็ คลึงค่อยๆคลึง อย่าลืมนะคะตอนที่ดึง ต้องให้ดินมันตึงด้วย แค่นี้นะคะค่อยๆคลึง ให้มันเรียบที่เห็นเป็นรอยต่อมันจะได้สนิทกัน นี่ เนี่ยค่ะแผ่นรองตากมันก็จะดีอย่างนี้ค่ะ เพราะว่ามันสูง มันมีความสูงความหนา มันก็เลยคึงง่าย แล้วเราเป็นไว้เป็นที่รองตากได้ด้วย นี่อย่างที่โอบอก เราก็ค่อยๆประคองหางด้านซ้ายด้านขวาคือประคองยังไงก็คือ เราก็จะถ้าเรากิ้งทางด้านโน้นคือคึงทางด้านนี้ปลายทางด้านนี้มันเลยขอบมาเราก็จะต้องประคองไว้ให้มันเหมือนกับเสมอกัน แบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะก็ง่ายไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้เอ่อ ไอ้ทิชชู่ได้แต่ว่ามันก็จะได้ความผอมกว่าแค่นั้นแหละ ถ้าถ้าต้องการอ้วนก็ค่อย ที่ถ้าลมเข้านะคะ เจาะรูถ้าไม่เจาะรูก็ต้องบีบ บีบถ้าลมเข้าเยอะอย่างเงี้ยมันไม่อยู่แน่ เราก็รูดเอาเลยแล้วค่อยแปะใหม่ แบบนี้ นะคะแต่แบบนี้มันยัง ยังไม่ดีเท่ากับอีกแบบหนึ่งที่โอ๋จะจะบอกนะคะ คือนี่คือทำแค่รอบเดียวใช่ไหม มันก็ยังจะไม่สวย อ่ะอันนี้เดี๋ยวเราก็เอามา รีดแล้วก็ พันใหม่อีกรอบนะคะแบบนี้มันโอกาสที่จะลมเข้าในเยอะค่อนข้างสูงนะคะนี่คือ รอบแรกแต่ที่เราทำสอง step สอง step คือ นะคะ คือเราจะยังไม่คึงแบบนี้นะคะอ่ะสมมติว่าเราพันแล้วนะพันเสร็จแล้วนะเราก็ เอาดินน่ะมาโอบบางๆแบบนี้แต่แน่นๆอ่า อย่างเงี้ยคือสมมติว่าอันนี้คือเราพันเอ่อสกอตเทปเอ้ยเทปกาวแล้วนะ แล้วเราก็เอาดินน่ะมาโอบบางๆนะคะนี่คือวิธีที่สองทำสอง step วิธีแรกที่ทำบอกเมื่อกี้อ่ะ เป็น step เดียว คือเทปกาวพันเสร็จแล้วก็เอามาพันเลยใช่ไหมคะพันเรียบเลยแต่นี่คือพันบางๆก็คือเราจะมารูดแบบนี้นะคะ รูดให้มันแบบว่า เอาดินเป็นตัวยึดดินตัวนี้กอด กับ ไอตัวกระดาษกาวย่น ก่อน นะคะ แล้วค่อยเอาดินพันเรียบอีกครั้งที่สองคือสองชั้น มันจะเป็นการที่ทำให้ไม่มีอากาศ เป็นการยึดเกาะกันดีระหว่างดินกับดินเจอกันถ้าดินกับตัวกระดาษกาวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่แบบว่าเอ่อลมเข้าได้ง่ายนะคะก็คือมันไม่เกาะกันอ่ะ นี่รูดแบบนี้นะคะปึ๊บแล้วเราก็คึงเลย นี่ นะคะ คือทำแบบหยาบๆเอาแค่ว่าให้มีดินติดก่อนหยาบๆบางๆแบบนี้ แล้วเราก็ไปตากรอ นี่สมมติว่าตากเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นี่โอทำไว้แล้วนะ นี่ นี่เสียบตากไปเนี่ย นี่หน้าตาประมาณนี้นี่เห็นไหมคะ นี่บางๆแบบนี้นะคะแบบไม่สวยบางๆอ่าแล้วเราทำไง นะคะอันนี้เดี๋ยวโอไปตากไว้ก่อน นะคะ ตากไว้ที่ตากแบบนี้ นะคะ มันจะง่ายกว่าเสียบมันไม่เกะกะนี่โอก็มีแผ่นตากเป็นร่องเป็นร่องแบบนี้นะคะ นี่แยกไข่แยกมันแผ่นตากก้านอ่ะ อ่า อันนี้คือ step แรก คือ ทำบางๆ step ที่สองก็คือพันแบบเรียบเลยนะคะเรียบๆสวยๆสวัสดีค่ะพี่นา นี่ ไม่ต้องหาซื้อก้าน แบบแข็งๆละทำเองเลยนะคะแต่ถ้าไม่ต้องการก้านแข็งนะเราก็ หาซื้อได้ทั่วไป แต่นี่เรามา ดี ไอ วาย สำหรับเราต้องการก้านที่ รับน้ำหนักเยอะๆนี่นวดก่อนนะคะ นวดนวดนวดนี่เห็นไหมดินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไหมดินที่เราใช้แล้วนะคะเราไปรวมรวมกันมันจะมีฟองอากาศมีลมอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเราต้องนวดนวดแล้วบีบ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  บีบไล่ลม อ่าทีนี้เราก็จะไปรีด ไม่ต้องทากาวเอาดินกับดินเชื่อมกัน ดินไม่ยังไม่ได้แห้งสนิท ดินกับดิน แปะติดกัน อยู่ค่ะนี่ แบบนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ ปึ๊บ หยิบออกมา นี่นะคะแล้วก็ แปะเลย แล้วก็ม้วน แล้วก็ดึงหน่อยนะ อ่ะเอาซูมใกล้ๆหน่อย อ๋อแบบนี้นะคะ ก็ดึงให้ตึงหน่อย สังเกตมันยังจะ เขาเรียกอะ บังคับมันง่าย นะคะ ถ้าดินกับดินเจอกัน ยืดหน่อยนะอย่าลืมยืดอย่างที่ผมบอกยืดเข้าออกหน่อย นี่เห็นไหมคะมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นรอยต่อแบบนี้นะ นี่แต่เราก็ขึงค่ะ อ่ามาดูกัน คลึง คลึงเริ่มต้นอย่างนี้ก็คลึงเบาๆอ่าลูบขึ้นไปดัดขอบก่อนเห็นไหม เนียนเลยไหมคะจากรอยต่อนี่เห็นไหมปึ๊บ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 เดี๋ยวเรายังไม่ขึงข้างท้ายเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ขึง ขึงต่อลงมา เราก็จะต้องประคองนี่ด้วยเพราะก้านมันยาว นี่ตรงนี้สูงอู้ทำง่าย ใครบอกว่าตัวนี้ใช้ไม่ดี ทั้งรองตากรองเบลนี่เห็นไหม จะสวยและเนียนดีกว่าไม่ ไม่ค่อยมีลมนะคะดินเชื่อมดิน นะคะแต่เราจะทำสองสเต็ป นะคะ มัน จะไม่มีลมแล้วก็จะแน่น เห็นไหมคะ หลายขั้นตอนเพิ่มขึ้นคือ จากหนึ่งเป็นสอง พันสองรอบรอบแรกบางๆรอบสองก็เอาให้เรียบแบบนี้ นะคะ นี่ เห็นไหม โอ้โห ง่าย อยากให้ดูก้าน ก้านที่สำเร็จรูป นะคะเห็นไหมก้านที่สำเร็จรูป นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ก้านที่เราซื้อมาสำเร็จรูปนะคะ และเนี่ยคือก้านที่เรา ดี ไอ วาย ทำ เห็นไหมคะ ง่ายไหม นี่ ก้านตัวนี้มันก็เหมือนกับว่า ชั้นแรก เป็นฟอร์เทปชั้นสองก็เป็นกระดาษอ่ะโอจะทำให้ดูนะ ชั้นสามก็เป็นลวด จะตัดให้ดู เพราะโอลอง ตัดมาดูแล้วนี่เห็นไหม ลวดเส้นแค่นี้มันเลยรับน้ำหนักไม่อยู่นี่ ฟอร์เทป น่าจะเป็นทิชชู่เหมือนกันน้องเนี่ยเอ้ยจริงๆด้วยทิชชู่ ไม่รู้นะเนี่ย ทิชชู่เหมือนกันค่ะ ทิชชู่ไม่ใช่กระดาษเออเนี่ยเนี่ยทิชชู่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อเขาใช้ทิชชู่ทิชชู่ห่อ ห่อแล้วก็ฟอร์เทปพันแต่ ไม่แน่น ยังมีลมอยู่เขาทำไม่แน่น นี่เห็นไหมทิชชู่เขายังทากาวเลยกับลวดอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคะโอ้ทิชชู่เพิ่งรู้ค่ะเพิ่งรู้ <laughs> แต่เราเรามาถูกหลักเรามาถูกทางละ โอเค อ่ะ อย่างนี้นะพอมันเหลือ แล้วก็ทำขึ้นอีก ก็คือไปรีดมาอีก นะคะก็จะได้ก้านที่ออกมาสวยและเนียนและเสมอกันด้วยทุกก้าน นะคะ เพราะอะไร เรารีด นั่นเอง นะคะ ง่ายไหมคะ ง่ายไหมทีเนี้ย นี่ แต่ก่อนนี้เราจะทำแบบนี้ใช่ไหมเอาดินมาแล้วก็โอบแบบนี้ นะคะ ดินมาแล้วก็โอบแล้วก็ยืดยืดดึงดึงยืดยืดใช่ไหม มันก็ยังตะปุ่มตะป่ำเป็นคลื่นเป็นอะไรเงี้ยเนาะ ยิ่งคนทำไม่เป็นยิ่งไม่ค่อยเนียนไม่ค่อยสวย นะคะแล้วไม่ค่อยเสมอ แต่ถ้าเรารีดเอาน่ะเสมอ นี่แล้วก็ลูบแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะ แล้วก็คลึง เห็นไหมคะ แล้วเราก็เอาไปตาก แค่นี้ สวยเรียบเนียน นะ ง่ายนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามรับชมนะคะทีนี้ก็เอามาตากนะคะ อ่าดูกัน นี่ นะคะ นี่คือไอ้ที่สำเร็จรูปโอแกะออกมาดูแล้วนะเพิ่งรู้นะว่าเขาใส่ทิชชู่ไม่รู้นะ พอแกะออกรู้เลยทีนี้ใส่ทิชชู่ <laughs> แต่ตอน Ep หนึ่งน่ะโอ้มาถูกทางแล้ว นี่เดี๋ยวดูเส้นลวดที่ต่างกัน นี่รับน้ำหนักทันตะวันออกไม่ได้แต่ตัวนี้โอ้โห กี่เท่าตัวล่ะนะคะก็ทำออกมาได้ใกล้แบบนี้ ตาก นี่ขอบคุณมากนะคะถ้าชอบก็กดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆเข้ามาเสนออีกสวัสดีค่ะ